โดยภายในงานผู้แทนสาธุชนได้เปิดไฟส่องสว่างที่แท่นบูชาพระ และถวายรัตนบุปผาเพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาล เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบำรุงวัด โดยสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีกัลยาณมิตรวัฒนาทับตรง และกัลยาณมิตรประเพียรแทสเทเกน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ กองบุญโคมวิสาขประทีป มีกัลยาณมิตรเสน่ห์ เพ็ญบุญ และกัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากร นำกล่าวคำถวาย กองบุญบูชาข้าวพระมีกัลยาณมิตรเฮโกะ เอลสวิก และกัลยาณมิตรสิริวัลไฮเนน นำกล่าวคำถวาย กองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรสำราญ เฮนเล และกัลยาณมิตรดวน โมกรัตน์ นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ช่วงท้ายได้ประกอบพิธีตัดริบบิ้นเพื่อฉลองเปิดป้ายหน้าวัด ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติในบุญที่มาร่วมกัน สถาปนาวัดแห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นสถานที่สั่งสมบุญของยอดกัลยาณมิตร หลังจากนั้นจึงได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อเป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ